ครับก็ สวัสดีนะครับวันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสนะฮะก็ขึ้น เดือนใหม่แล้วนะครับ ผมเองก็ ขอใช้เวลานะฮะในช่วงที่เราไม่ได้ลงพื้นที่นะครับ ก็มาทำการไลฟ์สดนะฮะเพื่อ อยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องโกโก้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้รับฟังแล้วก็รับชมกันนะครับ ตรงนี้นะอย่างวันนี้เนี่ยก่อนอื่นผมก็ขอให้กำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องทั่วๆไปนะที่ ประสบปัญหาเกี่ยวเรื่อง น้ำท่วมนะฮะที่เรารับทราบกันอยู่นะแล้วก็เป็นข่าวกันเยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มา ลงลึกนะครับมาเจาะลึกในเรื่องของโกโก้ของเรานะครับเพราะอะไรฮะอย่างที่ผมเกริ่นๆช่วงแรกไปนะครับว่า ช่วงเวลานี้นะฮะแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับพี่น้องที่ปลูกโกโก้นะฮะหรือทำพืชสวนพืชไร่เนี่ยก็จะมีปัญหาในช่วงของฝนฟ้าตกนะฮะมันก็เป็นกันทั่วประเทศเลยนะครับ แต่ผมจะมาโฟกัสวันนี้เกี่ยวเรื่องโกโก้นะฮะว่า ทำไมวันนี้ผมจะมาบอก3เทคนิคนะครับให้กับทุกท่านที่ปลูกโกโก้นะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น นะครับที่เราจะต้อง ดูแลนะครับทำยังไงให้ลูกมันเยอะให้ลูกมันดกนะฮะทำยังไงให้ลูกมันใหญ่มีน้ำหนัก วันนี้แหละครับจะมีคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะฉะนั้นคลิปนี้ผมถือว่าเป็นคลิปที่สำคัญนะครับที่ผมเนี่ยพยายามนะฮะค้นหาแล้วก็ศึกษาต่างๆนานานะครับเพื่อมาแบ่งปันนะครับแล้วก็มาบอกกับพี่น้องเกษตรกร นะสำหรับท่านไหนที่ดูย้อนหลังนะครับก็ ฝากท่านนะครับ กดติดตามนะกดติดตามเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับเพราะว่า ก่อนอื่นนะผมต้องบอกทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะเราเองก็ดำเนินธุรกิจมาถึงปีนี้ปี2567นะครับก็เข้า6ปีแล้วนะฮะด้วยที่ ปี61นะช่วงแรกๆเนี่ย ในการส่งเสริมอาชีพเรื่องโกโก้นะครับผมเองก็ ใช้ทะเบียนเป็นร้านค้านะฮะแต่ว่า เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับมีความตั้งใจในอาชีพที่เราทำนะครับผมก็ทำมาตลอดต่อเนื่องนะฮะ ทำไม่หยุดนะครับโดยเฉพาะการลงพื้นที่การตรวจเยี่ยมแปลง นะครับแล้วก็พบปะกับพี่น้องเกษตรกรนะฮะทั่วไปเลยนะฮะทั่วไปนะครับเพราะเดิมทีผมเองก็ส่งเสริมเนี่ยเราก็มีลูกไร่ของเราอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยที่ณปัจจุบันนี้ วงการโกโก้เราอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมหาศาลทั่วโลกเลยนะครับที่เขาต้องการเรื่องโกโก้ฉะนั้นผมเองก็ เปิดนะในการที่เรารับ ลูกค้าอื่นลูกค้านอกเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆบริษัทหรือ หลายๆท่านที่เขา มีการรับซื้อเรื่องของผลผลิตโกโก้นะฉะนั้น ก็ คลิปนี้ก็ฝากบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกโกโก้นะฮะท่านไม่ต้องกังวลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับประกอบกับวันนี้ผมเองก็จะ มาให้ความรู้นะฮะมาแบ่งปันนะครับชี้นำให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อเราจะได้มีรายได้ที่มากขึ้น นะครับแล้วก็ มีรายได้ที่ยั่งยืนของเราเองด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดโดยผมนะฮะลวีโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับจากการที่ผมบอกทุกท่านแล้วนะครับว่าเมื่อปี 61 เนี่ย ผมใช้ทะเบียนร้านค้า เป็นการส่งเสริมอาชีพนะครับเกี่ยวเรื่องโกโก้นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย ผมเองก็มองแล้วนะฮะแล้วก็ คุยกับหลายๆท่านนะครับแล้ววิเคราะห์รู้ว่าโกโก้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะมันเป็นของกิน นะครับสามารถแปรรูปได้หลากหลายเป็นร้อยๆอย่างเป็นพันๆอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริง นะหรือบางท่านที่ยังไม่รู้นะวันนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมเพราะว่า ในอาชีพของโกโก้ที่ผมทำมาเนี่ย จากปี 61 ที่เราส่งเสริมนะครับทั่วๆไปเลยนะก็ส่งเสริมทำกันอย่างต่อเนื่องลงพื้นที่อยู่ตลอด นะจน พอเข้าปี 2562 นะฮะผมเองก็เริ่ม มีการขยับตัวขึ้นนะครับเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันตอบโจทย์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็มันตอบโจทย์ให้กับตัวผมเองนะผมเองก็เลยต้อง จดเป็นนิติบุคคลนะครับเดือนตุลาคือเดือนนี้เลย นะครับเดือนนี้เลยนะฮะเดือนตุลาก็จดทะเบียนปี 62นะครับเราก็จดในทุนทะเบียน1 ล้านบาทนะฮะ เราก็ทำตลอดต่อเนื่องเหมือนกันนะครับมีเจ้าหน้าที่มีผมนะลงพื้นที่นะฮะ ส่งเสริมอาชีพ นะครับก็ทำตลอดต่อเนื่องอย่างเงี้ยเป็นประจำนะครับ นะทำไม่หยุดนะฮะเราลงภาคสนามอยู่ตลอด นะทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนนี้เลยนะฮะและแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ปรากฏขึ้น มันก็ชัดเจนขึ้นในวงการอาชีพของโกโก้นะฮะจากเดิมทีนะครับที่โกโก้เรามีปัญหาเมื่ออดีตที่ผ่านมานะอันนั้นก็ขอให้มันตกประเด็นไปนะครับเพราะว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยเกี่ยวเรื่องโกโก้เนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆมีแต่รายได้ดีๆแล้วก็มีความมั่นคงนะฮะแล้วก็ยั่งยืนกับพี่น้องเกษตรกรนะโดยเฉพาะตัวผมเองด้วยนะครับเพราะว่าการที่ผมจดจัดตั้งบริษัทนะครับปี 62จากที่ปี 61 เป็นทะเบียนร้านค้าปี 62 ก็เป็นทะเบียนนิติบุคคลนะครับเราก็ทำมาตลอดจนถึงปี 65 65 เราก็เริ่ม มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับเป็น 5 ล้านบาท นะฮะอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่าในการประกอบธุรกิจอาชีพที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเราดำเนินแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็เริ่มมีความมั่นคงสูงขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับให้ท่านกดติดตามเพจของบริษัท นะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตทักทายช่องนี้ด้วยนะฮะก็ตอนนี้ผมเองก็ ใช้ช่วงจังหวะเวลานะฮะที่ วันนี้ก็ฝนตกนะผมก็มั่นใจว่าตกทั่วประเทศเลยนะฮะก็คือมันเป็นร่องของมรสุมที่มันเข้าในประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนบน ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ตกอย่างหนัก นะตกตลอดเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยนะฮะก็ อันนี้เราก็เป็นไกด์ไลน์บอกทุกท่านไปด้วยนะครับฉะนั้น ต่อนะฮะต่อนะครับเพราะว่าอาจจากการที่ผมลงพื้นที่เนี่ย เกี่ยวเรื่องโกโก้เรานะฮะก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ผมให้คำแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะฮะท่านก็ลองเข้าไปดูในเพจของบริษัท เมธารินพูนทรัพย์99จำกัดท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะฮะท่านก็จะเห็นอยู่ในนั้นนะครับเพราะผมลงเยี่ยมแปลงแล้วก็ทำการไลฟ์สดอยู่ตลอดต่อเนื่อง นะฮะก็จากวันนั้นมานะฮะหลานเราต่อกันนะครับผมเองก็ตรวจเยี่ยมแปลงนะฮะแล้วก็ลงพื้นที่แล้วเสร็จแล้ววงการโกโก้เรานะฮะก็กลับฟื้นขึ้นมาตรงที่ว่ามีตลาดส่งออกแต่ก็มีความชัดเจนมาตลอดเลยนะครับ 4-5 เดือนที่ผ่านมานี้นะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็แล้วเขาเรียกลักษณะของการขาดคอนะครับที่โกโก้เนี่ยมันไม่มีนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นมาหลายเดือนแล้วนะฮะก็เข้า 3-4 เดือนนี้แล้วนะครับก็ฉะนั้น ทุกอย่างตรงนี้ท่านไหนที่ปลูกโกโก้นะฮะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้ทั่วทั้งประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่พื้นที่ไหนจังหวัดไหนปลูกกับบริษัทอะไรปลูกรับปลูกไปซื้อต้นกล้ามาปลูกเองนะก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้แหละครับท่านก็จะได้ความรู้นะฮะจะได้บางสิ่งบางอย่างที่ผมเนี่ยมาแบ่งปันนะฮะแล้วมาเติมเต็มให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะอย่างที่เราขึ้นหน้าจอเพจเอาไว้นะครับว่าวันนี้นะครับ3เทคนิคของการดูแลโกโก้นะฮะทำยังไงให้ลูกมันใหญ่ ให้มีน้ำหนักนะครับแล้วก็ผลผลิตจะได้เยอะๆนั่นก็หมายถึงว่าเราก็จะได้มีเงินเยอะๆเข้ากระเป๋านะอันนี้ก็ฝากทั้ง2ช่องเลยนะฮะก็ข้อแรกนะครับข้อแรกเราไปกันเลยนะฮะข้อแรกผมอยากแนะนำอย่างนี้ การปลูกโกโก้เนี่ยหลังจากที่เราใช้ระยะเวลามาแล้วนะครับมีผลผลิตแล้วนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงฝนฟ้าตกเยอะมากๆนะฮะฉะนั้น ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกโกโก้นะครับท่านต้องทำเลยนะฮะข้อหนึ่งนี้นะครับ ท่านก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งต้นของโกโก้ นะสังเกตนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้ท่านตัดแต่งกิ่งโกโก้นะครับถ้าท่านไม่ทำตรงนี้นะฮะสำหรับเกษตรกรที่ปลูกมานานแล้วเนี่ย5 ปี 7 ปีเข้า 8-9 ปีเนี่ยถ้ายิ่งท่านไม่ทำนะครับ การตัดแต่งกิ่งนี้มีผลดียังไงนะฮะคือ1นะครับตัดแต่งกิ่งเนี่ย มันจะมีระบบแสงสังเคราะห์นะครับส่องเข้ามาที่ต้นของโกโก้เรานะครับฉะนั้น ต้นโกโก้ของเราเนี่ย ก็จะมีความสมบูรณ์นะครับลูกเราก็จะมีความสมบูรณ์ของตัวเขานะฮะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยได้ก็คือในเรื่องของพวกเชื้อรานะครับพวกเพลี้ยแป้งนะนี่ก็สำคัญ นะครับนี่คือการตัดแต่งกิ่งนะตัดแต่งกิ่งยังไงครับผมสมมุติว่ามีต้นโกโก้1ต้นเนี่ย ท่านลองเข้าไปดูในต้นของตัวเองนะครับต้นโกโก้นะฮะ ที่มันเป็นทรงพุ่มมีใบเยอะๆนะครับแล้วก็บางต้นเนี่ยมันย้อยลงมานะฮะย้อยลงมาถึงดินก็มีนั่นแหละครับให้เราเนี่ยเอากรรไกรไล่ตัดแต่งกิ่งต้นทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้มีความโปร่งเกิดขึ้นนะฮะต้นไหนที่มีกิ่งก้านสาขาเยอะนะครับปกคลุมเยอะมากเลยนะฮะเราก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ใบ นะใบนี้นะครับอย่างเช่น1กิ่งเนี่ยท่านสังเกตดูนะครับว่าโกโก้เนี่ยใบมันก็จะเยอะใช่ไหมครับ1กิ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราตัดใบออกสัก 3-5 ใบก็โอเคละ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญนะฮะโดยเฉพาะช่วงฝนฟ้าอย่างที่ผมบอกตอนนี้เลยนะครับว่าเราจำเป็นต้องทำ นะครับ บางคนถามว่า แล้วเราจะทำตอนไหนในการตัดแต่งกิ่งผมก็บอกได้เลยว่าท่านไม่ต้องรอนะฮะวันไหนที่ฝนไม่ตกนะฟ้าโปร่งนิดนึงท่านก็เดินดูตามสวนตามไร่ของเรานะฮะเดินดูที่ต้นโกโก้ นะครับแล้วเราก็ไป ตัดแต่งเลยนะครับตัดแต่งเพื่อให้มันโปร่งๆนะฮะให้โปร่งนะครับแสงก็จะสังเคราะห์ช่วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของเชื้อราเรื่องของเพลี้ยแป้งมันก็จะช่วยนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ผมเองก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็บอกกับทุกท่านนะถ้าลองไปทำ นะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะอันนี้ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการตัดแต่งกิ่งโกโก้นะฮะเราจะปล่อยไปแบบ ช่างมันเดี๋ยวมีลูกเมื่อไหร่ก็เก็บมีลูกเมื่อไหร่ก็ขายนะถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันไม่เต็มที่นะมันไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับในเมื่อเราเสียเวลาปลูกโกโก้มาแล้วยาวนานนะครับ2 ปี 3 ปี 4 ปีเราก็ต้องทำต่อฮะเพราะว่า มันเป็นรายได้ให้กับครอบครัวเรา เป็นรายได้ให้กับตัวเราเองนะอันนี้ท่านก็ทำได้เลยนะทำได้เลยนะครับเราไม่ต้องรอให้ หมดฝนก่อนเดี๋ยวก็เดินเข้าไปดูเข้าไปตัดแต่งกิ่งไม่ต้องรอนะครับการตัดแต่งกิ่งนี้ทำได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า ฝนมันตกหนัก นะมันตกยาวนานตกตลอดก็ยังไม่ต้องเข้าไปทำ นะครับมีอะไรเราก็ทำไปอย่างอื่นนะในสวนในไร่ของเรานะครับ หรืออาจจะพักผ่อนอยู่บ้านอันนี้ก็ไม่เป็นไร นะแต่เมื่อไหร่ที่ฝนฟ้าหยุด เดินเข้าไปดูในสวนของตัวเอง นะต้องนิดนึงนะครับถ้าท่านไหนที่ปลูกเยอะ นะเป็น50ไร่เป็น10ไร่เป็น100ไร่มันก็ต้องมีลูกจ้างอยู่แล้วถูกไหมครับเราก็ ทำการสอนแนะนำเขาสัก1ต้นหรือ2ต้นแล้วให้เขาทำตามเรานะเพราะว่าผมเองเนี่ยลงพื้นที่ ไป สอนนะแล้วก็บอกกับพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่างที่บางคลิปที่ท่านเห็นไปนะที่เราลงพื้นที่แล้วก็ไลฟ์สดในการตัดแต่งกิ่งนั่นแหละครับทำลักษณะแบบนั้นเลย นะอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะที่ผมบอกนะครับก็ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะอย่างผมเองเนี่ยอยู่ในสายอาชีพของการส่งเสริมเรื่องการเกษตรก็คือโกโก้นะครับและอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปคุยท้ายๆให้ฟังนะครับเพราะว่าก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับอันนี้ก็เป็นพืชอีกตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันช่วงท้ายๆนะช่วงนี้ผมให้ความสำคัญเรื่องโกโก้ก่อนนะครับเพราะว่า โกโก้เนี่ย มันเป็นพืชที่ผมเนี่ยอาจจับตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ทำการรับซื้อนะท่านไหนที่ยังมีการตกหล่นหรือว่าตกประเด็นอยู่นะครับว่า ของเราก็มีนะมีหลายไร่แต่เราไม่รู้จะขายที่ไหนก็ยังมีนะฮะมีโทรเข้ามาหาผมเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็หลายๆพื้นที่เหมือนกันก็ยินดีนะฮะ 0969352462 อย่าลืมนะครับเบอร์นี้ท่านสามารถโทรพูดคุยกับผมปรึกษาได้นะครับหรือบางท่านเนี่ย ดูแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยโกโก้เนี่ยแล้วก็จากนี้ต่อไปเลยนะฮะผมมั่นใจเลยว่าโกโก้เนี่ยมันมีบทบาทสูงมากแล้วสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกร นะเพราะว่า รายได้นี้มหาศาลจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกสดเป็นเม็ดสดเป็นเม็ดแห้ง ก็ได้เหมือนกันผมก็ยินดีนะฮะโทรเข้ามาหานะครับท่านที่ยังตกหล่นที่ไม่มีที่ขายก็โทรมาพูดคุยกัน นะครับเราก็ใช้คำแนะนำหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะก็ยังมีนะเพราะว่า ผมก็รับโทรศัพท์อยู่เกือบทุกวันนะครับในการที่มีพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้เนี่ยก็ ไม่รู้จะขายที่ไหนก็ยังมีอยู่ก็โทรเข้ามาหาผมนะครับผมก็แจ้งไปว่าอยู่พื้นที่ไหนจังหวัดไหนเดี๋ยว ผมจะเข้าไปหาไปเยี่ยมแปลงแล้วก็เข้าไปทำการรับซื้อก็มีเหมือนกันนะก็ได้พูดคุยไปแล้วนะครับผมเองก็ ลงโน้ตเลคเชอร์เอาไว้นะครับรายชื่อกับเบอร์โทรเอาไว้เดี๋ยวผมก็จะไปหาท่านนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกแล้วก็เรารับรู้ข่าวสารนะครับว่าอุปสรรคมันก็คือเรื่องฝนฟ้านะมันเป็นมรสุมที่ มันพัดผ่านประเทศไทยเราจริงๆนะครับอันนี้ก็ นอกประเด็นนิดนึงก็ของท่านก็บางท่านก็ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยท่านก็ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพราะทุกวันนี้ในเรื่องของ โลกโซเชียลเนี่ย มันกว้างไกลนะครับมันกว้างไกลมากแค่เรามีโทรศัพท์แค่หนึ่งเครื่อง เราก็สามารถรู้ทุกอย่างได้แล้ว นะครับเห็นไหมครับว่า เราก็ต้องมีการวิวัฒนาการแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะผมนะฮะ ยามที่ผมไม่ได้ลงพื้นที่มีจังหวะโอกาสเนี่ยก็อยากจะมาไลฟ์สดอยากจะมาบอกกับพี่น้องเกษตรกรอยากจะมาแบ่งปันให้ความรู้นะฮะบางสิ่งบางอย่างนะครับโดยเฉพาะอาชีพที่เราทำ นะตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องโกโก้นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งอย่าลืมนะที่ ผมบอกให้เราเนี่ยมีการตัดแต่งกิ่งนะท่านก็ต้องทำถือว่าต้องทำเลยนะฮะเราปล่อยปละละเลยไม่ได้ นะเราไปข้อ2ต่อนะฮะข้อ2 <coughs> โกโก้เนี่ยในเมื่อเราปลูกไปแล้วเราดูแลแล้ว ตัดแต่งกิ่งก็แล้วนะครับอยากจะให้ลูกมันเนี่ยใหญ่โตมีน้ำหนักนะรายได้เราก็ได้สูงขึ้นข้อ2นี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องตัวลูกผลผลิตของโกโก้นั่นแหละครับ สังเกตดูนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้เนี่ยสังเกตสวนของตัวเองสังเกตต้นของตัวเองว่า ทำไมบางต้นเนี่ยลูกมันดกมากเลยนะฮะเยอะเต็มไปหมดเลยลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่อยู่ในนั้นเต็มเลยในหนึ่งต้นท่านสังเกตดูนะฮะตรงนี้ผมขอบอกแล้วก็ชี้นำนะครับท่านว่า สังเกตว่าลูกเล็กๆมากเนี่ยในหนึ่งกิ่งนะครับให้เราตัดทิ้งบ้างนะฮะเราอย่าปล่อยเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเท่าที่ผมลงพื้นที่นะฮะแล้วก็ไปบอกพี่น้องเกษตรกรเนี่ย แล้วก็บางพื้นที่ส่วนใหญ่ด้วยเกิดความเสียดายครับ ปลูกมาตั้งนานเนี่ยลูกมันเต็มไปหมดเลย เสียดายไม่อยากตัดทิ้ง นะครับคิดว่ามันจะต้องได้เยอะตามจำนวนที่ต้นตรงนั้นมันอยู่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็ขอ แนะนำเลยนะครับว่า ลูกที่มันอยู่เยอะมากลูกเล็กๆนะท่านสังเกตดูนะครับให้เราตัดทิ้งบ้างนะครับเอาลูกที่มันกลางๆกับใหญ่ๆไว้ นะฮะสังเกตดูนะในหนึ่งกิ่งนะฮะในหนึ่งกิ่งท่านก็ลองเข้าไปดูไปแหงนดูครับไปแหงนดูในต้นโกโก้ของเรา นะว่าไอ้ต้นเนี้ยทำไมมันดกจังเลยลูกมันเยอะมากอุ้ยสงสัยรอบเนี้ยเราคงจะได้เงินเยอะละ นะคงจะได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนละไม่ใช่นะฮะท่านต้องมีการตัดเอาลูกออกบ้างนะครับถ้าท่านไม่ทำตรงนี้นะฮะ ลูกทั้งหมดเลยที่มันอยู่เนี่ยมันจะไม่โตครับแล้วลูกก็จะไม่ใหญ่ น้ำหนักก็จะไม่ได้เพราะอะไรครับ มันจะไปแย่งท่อน้ำเลี้ยงกันนะฮะมันจะไปดูดเลี้ยงกันเต็มไปหมดเลยนะฮะฉะนั้น ในเรื่องของอาชีพโกโก้เรื่องของวิชาการที่เราจะต้องรู้บ้างนะครับอันนี้ก็แค่เบื้องต้นเองนะฮะท่านก็ต้องไปตัดแต่งกิ่งลูกนะครับเอาออกเอาทิ้งเลยลูกเล็กๆเล็กๆเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นลูกสีดำบ้างสีเขียวบ้าง นะตัดทิ้งไปเลยนะไม่ต้องไปเสียดายมันเราเหลือลูกใหญ่ๆกับลูกกลางๆเอาไว้นะครับเพื่อให้เขาได้ดูดท่อน้ำเลี้ยงจากลำต้นนะฮะจากสารอาหารเนี่ยได้เต็มที่นะครับลูกเขาก็จะใหญ่มีน้ำหนักบางพื้นที่บางลูกบางท่านเนี่ยผมไปเห็นนะฮะลูกหนึ่งอ่ะ กิโลหนึ่งก็มีกิโลกว่าก็มี นะอย่างน้อยๆเนี่ย ครึ่งกิโลไปนะครับถือว่าใช้ได้ละ นะ1กิโล กิโลกว่า2กิโลก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นก็คือส่งผลในเรื่องของรายได้ของเรานะครับลูกใหญ่มันมีน้ำหนัก นะการซื้อขายก็จะมีในเรื่องของตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราเนี่ย มีเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับนะท่านก็ต้องทำนะฮะอย่างข้อ2นี้เหมือนกันมันจะต่อเนื่องกันเลยนะครับจากการตัดแต่งกิ่งมาแล้วเนี่ยก็ต้องไปตัดลูกทิ้งบ้างนะบางท่านพี่น้องเกษตรกรที่เข้าใจผิดอยู่เนี่ย เปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเรานะครับว่าทำไมเขาถึงให้เราตัดลูกเล็กลูกพวกเนี้ยทิ้งนะนี่แหละฮะคือผลพวงที่จะทำให้ลูกที่มันมีอยู่เนี่ยลูกมันจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับขนาดกลางก็จะได้เติบโตขึ้นเพราะเขาได้มีความสมบูรณ์ของตัวลูกของโกโก้นะครับท่านก็ลองทำดูนะฮะลองทำดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่า อยากปรึกษานะฮะมีข้อสงสัยตรงไหนก็ยินดีโทรเข้ามาคุยกันนะครับเพราะว่าผมเองก็อาจจะลงพื้นที่อยู่ตลอดนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะฮะฝากกดแชร์แล้วกดติดตามนะครับในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนอกจากผมส่งเสริมแล้ว ผมมีการรับซื้อแล้วผมก็ยังไปให้เรื่องของวิชาการความรู้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะครับตอนนี้ผมไปทั่วเลยนะฮะภาคใต้ก็ไปนะครับไปทั่วเลยนะฮะทุกๆจังหวัดหลายๆจังหวัด นะครับผมเองก็ วิ่งไปตลอด นะครับเพื่อไปทำการแนะนำ นะอันนี้ก็ แจ้งกับพี่น้องเกษตรกรไปเลยนะครับก็ท่านไม่ต้องกังวลนะฮะในเรื่องของการที่เราปลูกโกโก้แล้วเนี่ย มันจะเกิดปัญหาว่า เดี๋ยวก็มาหลอกปลูกอีกขายไม่ได้มันไม่ใช่แล้วนะครับมันมีแต่ว่า เราต้องปลูกเพิ่มเติม นะ สมมุติว่าท่านปลูกอยู่แล้ว5ไร่เพิ่มอีกสัก 2-3 ไร่ก็ไม่ใช่ พอดีมันมีสายเข้ามานะมันก็เลยไอ้นี่นิดนึง นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะกดแชร์นะฮะกดแชร์แล้วก็กดติดตามนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ไลฟ์สดนะครับในทุกช่องทางของสื่อนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะแล้วก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ผมแบ่งปันความรู้ให้นี่เป็นแค่ข้อ2นะฮะแค่ข้อ2ที่บอกกับทุกท่านไปนะครับก็ จากนี้ต่อไปนะครับผมเองก็มั่นใจว่าโกโก้เริ่มจะออกผลผลิตเริ่มจะมีการเก็บเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นจุดนะฮะก็แล้วแต่นะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยปลูกพื้นที่ไหนจังหวัดไหน ตรงไหนเก็บได้ก่อน นะครับยังมีพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าการเก็บโกโก้เนี่ย เขาเก็บกันยังไงลักษณะของลูกนะฮะตรงนี้ก็เผื่อไปเลยนะฮะผมก็บอกเผื่อไปเลยว่าให้เราสังเกตว่าการเก็บลูกโกโก้ผลผลิตเนี่ยมันก็เหมือนมะละกอนั่นแหละครับ นะให้มัน มีสีเหลืองๆเนี่ยติดอยู่กับลูกโกโก้เราด้วยนะครับติดบ้างนะฮะติดเข้าไปเราก็สามารถเก็บได้นะครับไม่ใช่ว่าท่านเห็นว่าพอลูกมันโตแล้วใหญ่แล้วมีน้ำหนักเนี่ยตัดมาเลยลูกมันยังเขียวอยู่จริงๆแล้วเม็ดในมันใช้ไม่ได้เลยนะครับมันยังอ่อน นะมันอ่อนแล้วมันจะลีบเวลาเข้าสู่กระบวนการที่เขามีการรับซื้อเนี่ย มันจะลีบไปเลยนะครับมันจะติดไปเลยเนื้อเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะฮะเราอย่าเพิ่งไปรีบเก็บ นะครับเพราะมันจะส่งผลเสียให้กับตัวเราด้วย นะคือราคามันก็จะไม่ได้ นะครับนี่ก็คือผลเสียบางคนที่ชอบไปเก็บไอ้ลูกเขียวๆมานะครับมันยังเก็บไม่ได้นะฮะขอให้มันมีการสุกเหลืองสักนิดนึง นะครับไม่งั้นเขาจะคัดทิ้งออกหมดเลยนะฮะอันนี้ก็ฝากนะฮะฝากบางส่วนเข้าไปกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่มีความคิดกับตัวเองอยู่นะครับว่า เราอยากปลูกเหมือนกันโกโก้นะฮะเราปลูกพืชชนิดอื่นไปแล้ว แต่เห็นเขามีรายได้แล้วมีการรับซื้อมีการซื้อขายจริงเนี่ยอยากปลูกนะครับท่านโทรเข้ามาผมได้นะฮะ 0969352462 หรือท่านไปติดตามดูในเพจนะฮะเข้าไปดูนะฮะเพราะว่าเราส่งเสริมตัวนี้ด้วยแล้วก็รับซื้อกลับด้วยนะครับตอนนี้ทุกพื้นที่หรือหลายๆบริษัทเขาก็มีการ กว้านนะครับในการรับซื้อเรื่องผลผลิตโกโก้นะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่เรามองเห็นนะครับว่าอาชีพโกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรให้มีอาชีพยั่งยืนนะฮะแล้วก็มีรายได้ที่ชัดเจนอันนี้เรื่องจริงนะฮะมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไปต่อข้อ3นะฮะอย่างที่เราขึ้นหน้าจอไว้นะครับว่า3เทคนิคของการปลูกโกโก้ตัวนี้ข้อ3นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยข้อ3เนี่ยมันก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมเปรียบเสมือนชีวิตคนเรานะครับ เหมือนกับต้นไม้นั่นแหละครับเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะเขาก็รับรู้ได้นะเพียงแต่พูดไม่ได้เฉยเพราะอะไรครับข้อ3นี้ ต้องมีตัวช่วยในเรื่องของการฉีดพ่นฮอร์โมนนะฮะ ฮอร์โมนเนี่ยบางคนก็คิดว่า เป็นอาหารเสริมพืชก็ใช่เหมือนกันคือตัวเดียวกัน นะครับฉะนั้น หลังจากนี้ต่อไปถ้าหมดฝนแล้วนะฮะหมดฝนฟ้าที่ตกแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องจำเป็นข้อ3นะฮะท่านต้องเอาฮอร์โมนเนี่ยเข้ามาฉีดช่วย นะช่วยเพื่ออะไรครับคือ1จะช่วยบำรุงต้นของท่านได้ด้วยนะครับให้เขาได้มีอาหารเสริมเติมเต็มนะครับ2เราอยากมีลูกโกโก้ที่เป็นลูกใหญ่มีน้ำหนักดีๆมันก็จะได้ตามนั้นนะครับเพราะว่า ฮอร์โมนเนี่ยมันก็เหมือนอาหารเสริมพืชที่จะไปช่วยเติมเต็มนะครับที่ผมเปรียบเสมือนว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเหมือนคนเรานะฮะร่างกายคนเราเนี่ยผมถามว่าบางครั้งเนี่ยเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องกินแต่ยาหลวงยาหมออยู่ตลอดแล้วทำไมเขาถึงทำอาหารเสริมเกิดขึ้นมาได้ นะนี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับมันก็จะมาช่วย นะฮะมาช่วย บำรุงร่างกายนะฮะมาช่วยปรับสภาพร่างกายแล้วมาช่วยขับสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายเช่นเดียวกัน โกโก้เป็นพืช ยืนต้นเป็นต้นไม้เขาก็ต้องการสิ่งเหล่านี้เหมือนกันฉะนั้น ข้อ3นี้ท่านอย่าลืมนะฮะ หาซื้อฮอร์โมนนะครับฉีดบำรุงต้น ฉีดไปที่ลูกโกโก้เขาจะได้มีน้ำหนักใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งเติมเต็มช่วยได้นะครับถ้า ท่านไม่รู้จะ หาซื้อแบบไหนทำยังไงคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องยุ่งยากก็โทรมาปรึกษากันเช่นเดิมนะผมยินดีนะครับให้คำปรึกษามันก็มีเยอะฮะมีเยอะไม่ใช่ว่าผมจะต้องเอาฮอร์โมนมาขายกับทุกท่านมันไม่จำเป็นนะครับมันอยู่ที่ตัวเราเราก็ไปสามารถหาซื้อตามร้านได้นะฮะตามร้านขายปุ๋ยขายยาได้แต่ถ้าท่านคิดว่า อยากจะมีที่ปรึกษานะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องต้นโกโก้ ดูแลสิ่งที่เรามีอยู่แล้วปลูกอยู่แล้วเนี่ยท่านก็โทรมาหาผมนะฮะ 0969352462 นะครับอย่าลืมนะฮะแล้วก็ กดติดตามกันเยอะๆนะครับแชร์กันออกไปเยอะๆนะฮะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับบางท่าน หรือกับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่รับรู้ข้อมูลตรงนี้ก็มี นะบางท่านที่รับรู้อยู่แล้วท่านทำอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีท่านก็ทำต่อเลยครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราเนี่ย ทำไปแล้วปลูกไปแล้วนะครับแล้วก็สร้างผลรายได้ให้กับเราแล้วท่านก็ทำต่อได้เลย สำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้นะฮะอย่างที่ผมออกไลฟ์สดตอนนี้แล้วก็ท่านก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะฮะในแอปแดงนะครับแล้วก็ ติดตามกันติดตามแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมเองก็มีสิ่งต่างๆที่ มาบอกกล่าวแล้วมาแนะนำนะก็ขอแจ้งทุกท่านอีกตัวหนึ่งนะฮะที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเราดำเนินธุรกิจอาชีพเนี่ยเราทำอยู่2 product นะครับ อีก product หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของหมากนะฮะหมากมันไม่ใช่หมากกลมๆกินกับพลูนะครับบางท่านก็ยังเข้าใจว่า ไอ้หมากตามบ้านเราเนี่ยที่เป็นกลมๆมาเหรอที่ตากแห้งที่ผ่าซีกบ้างมันไม่ใช่นะฮะ หมากที่ผมส่งเสริมตัวนี้เป็นหมากส่งออกเหมือนกันแล้วตอนนี้ ก็มีการโทรเข้ามาหาผมต้องการหมากพวกนี้เยอะมากเหมือนกันนะเหมือนโกโก้เป๊ะเลยนะฉะนั้น หมากตัวนี้มันเป็นธุรกิจเงียบที่น่าสนใจนะครับถ้าท่านคิดว่าหมากตัวนี้จะเป็นรายได้เสริมอีกตัวหนึ่งช่วยเรา นะท่านก็ลองติดตามดูในเพจบริษัทนะหรือท่านก็โทรเข้ามาหาผมนะครับเพราะว่าผมก็ส่งเสริมด้วยทั้งโกโก้ทั้งหมากสูงตูดแหลมตัวนี้ด้วยแล้วก็รับซื้อกลับคืนมาด้วยนะครับเราก็ส่งออกเพราะตอนนี้ ทั้งเวียดนามทั้งจีนนะฮะต้องการเยอะเหมือนกันนะต้องการเหมือนโกโก้เป๊ะเลยเพียงแต่ว่าบางคนไม่ค่อยรู้จักนะครับเรารู้จักแค่เป็นหมากกลมเฉยๆนะฮะฉะนั้น หมากสูงตูแหลมตัวนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเริ่มมากขึ้นนะผมเองก็ไปส่งเสริมกับทางภาคเหนือนะก็ขออนุญาตเอ่ยนามทางนู้นนิดนึงนะฮะกับทางสหกรณ์การเกษตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับเพราะว่าท่านผู้จัดการดาแกก็เป็นคนมีวิสัยทัศน์ในเรื่องการบริหารจัดการนะครับแล้วก็ ให้โอกาสกับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เข้าไปส่งเสริมอาชีพแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูก นะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนทั้งลำปางปลูกเยอะพอสมควร นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆจังหวัด นะตอนนี้ก็ทางจังหวัดภาคใต้ก็เริ่มมีการติดต่อกลับเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของอาชีพตัวนี้นะผมก็ฝากอีกตัวหนึ่งนะฮะฝากเรื่องหมากด้วยนะครับท่านก็ลองไปดูในเพจของบริษัทได้นะครับน่าสนใจครับรายได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันทั้ง2 product นี้เลยนะครับก็ฉะนั้นวันนี้สิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้นะที่ผมมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ในสายอาชีพของโกโก้นะครับท่านก็เอาไปใช้ได้เลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสิ่งดีๆตรงไหนเนี่ยผมก็จะทำการศึกษาแล้วก็มาบอกกล่าวพูดคุยแล้วก็แบ่งปันนะฮะแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับทราบข้อมูลแล้วก็นำไปใช้นะนี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับนะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดหรือท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับฝากกดติดตามนะฮะแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะฮะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็โชคดีนะฮะก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ